สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมสนผู้เดินทางนะครับ จะมาแนะนำเทคนิคการฝึก การเล่นลูกกลิ้งในท่ายืนนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ เทคนิคสำหรับ สิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญในการฝึกท่ายืนนะครับ ผมมองว่าข้อที่1ก็คือการทรงตัวนะครับ อันนี้พูดถึงคนที่เริ่มเล่นนะฮะ สำหรับการทรงตัวนะครับ เมื่อสักครู่พูดถึงการทรงตัวนะครับ การจัดระเบียบร่างกายเนี่ย นะครับสำหรับผู้ที่เริ่มเล่นนะครับ ผมแนะนำให้ยืนเท้าห่างกันนะครับ ประมาณช่วงหัวไหล่นะครับ พอยืนเท้าห่าง แรงที่เราจะไปใช้ในการช่วยทรงตัวก็จะลดลงนะครับ เราก็จะมีแรงโฟกัสในการควบคุมลูกกลิ้งนะครับ โอเค ประมาณนั้นนะฮะ ข้อที่2คือความแข็งแรงของแกนลำตัวนะครับไล่ตั้งแต่แกนลำตัวนะครับ แกนลำตัวแล้วก็ ช่วงไหล่นะครับ ช่วงไหล่ช่วงแขนนะครับ การที่เราจะแข็งแรง ในส่วนนี้นะครับ ก็ต้องฝึกในท่านั่งมาพอสมควรนะครับ ข้อที่3นะครับ ก็คือระยะการยืดนะครับ ระยะการยืดที่ผมมองว่า เหมาะสำหรับผู้เริ่มเล่นนะฮะ ก็คือ ครึ่งช่วงหรือนะครับ2ใน3ถ้าแบ่ง ช่วงที่เรายืด สุดแขนนะฮะ ก็ประมาณ2ใน3นะครับ หรือครึ่งช่วงนะครับ ข้อที่4ก็คือตัวลูกกลิ้งนะฮะ ลูกกลิ้งนะครับ ผมแนะนำว่าควรจะเป็นแบบ2ล้อนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการทรงตัวนะครับ แล้วก็ รายละเอียดของลูกกลิ้งเนี่ย ก็ควรเป็นลูกกลิ้งที่มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ทางนี้ ทั้งเรื่อง แบบที่เป็น2ล้อกับน้ำหนักเนี่ยช่วยในการทรงตัวนะครับ อีกเรื่องหนึ่งในลูกกลิ้งที่เราจะต้องคำนึงนิดนึงก็คือ คนเป็นลูกกลิ้งที่มีความแข็งแรงนะครับ พอสมควรนะฮะ เพราะว่า เวลาเราเล่นท่ายืนเนี่ย พอเราทิ้งน้ำหนักลงไปนะ ถ้าเกิดลูกกลิ้งพลาสติกบางๆนะครับ ที่ขายแบบ100กว่าบาทเงี้ย เกิดแตกขึ้นมาเนี่ยมันอันตรายนะครับ เอาละนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่หน่อยนะครับ การจัดสำหรับท่ายืนนะครับ ช่วงปลายเท้านะครับ ช่วงที่เรายืนเนี่ยให้ประมาณ ช่วงไหล่นะครับ สำหรับท่านที่เริ่มเล่นนะครับ อาจจะงอเข่าช่วยก็ได้นะครับ หรือใครที่กล้ามเนื้อสามารถยืดได้ดีก็ ไม่เป็นไรครับ เข่าตึงก็ได้นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็กลับนะครับ เมื่อกี้ประมาณ2ใน3นะครับ2ใน3ช่วงนะครับถ้าเต็มก็คือแบนราบไปเลยนะฮะอันนี้คือลักษณะของเต็มช่วงนะครับ โอเคนะครับ ก็ผ่านไปแล้ว1เซตนะครับเดี๋ยวผมขอเพิ่มรายละเอียดนิดหนึ่งนะฮะก็คือ สำหรับการโฟกัสในช่วงที่เรายืดตัวนะฮะ ลักษณะก็เหมือนกับการเล่นในท่านั่งฮะก็คือ พยายามโก่งหลังนะครับแล้วก็เกร็งหน้าท้องนะฮะ สำหรับการเล่นท่ายืนนะฮะแรงที่เราใช้ก็คือแรงจากหัวไหล่นะครับ หัวไหล่เนี่ยช่วยในเป็นแรงที่เราใช้มากนะครับ แรงช่วงหัวไหล่นะครับ ฉะนั้นแล้ว ก็ คือหัวไหล่ก็ต้องแข็งแรงพอสมควรนะครับ โอเคทีนี้ เดี๋ยวแทรก คำถามนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่า มีหลายท่านถามเข้ามาว่า ในระหว่าง การเล่นเนี่ยเราจะเล่นกี่เซตนะครับกี่เซตเซตละกี่ครั้งนะฮะโดยปกติแล้วถ้าเราเริ่มเล่นนะผมแนะนำเป็น3เซตนะครับ เซตละประมาณ 8-10 ครั้งนะฮะ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ 8-10 ครั้งเนี่ยเราเล่นให้ชินนะครับแล้วก็ค่อยขยายเซตขึ้นนะครับก็คือ จากเดิมเซตละ 8-10 ก็เพิ่มเป็น อาจจะเป็น 12-15 ครั้งนะฮะ แล้วแต่นะครับ บางท่านแข็งแรงแล้วก็ เป็นเซตใหญ่ก็คือประมาณสัก 20 ครั้งนะครับ ต่อไปก็เพิ่มเซตนะครับอาจจะเป็น 5 เซตนะครับ ถ้าเราไม่ขยายขนาดของเซตเราก็ เพิ่มจำนวนเซตเข้าไปนะครับอาจจะเป็น เซตละ15ครั้งนะครับเพิ่มเป็น4เซตนะครับ หรือ5เซตนะครับแล้วแต่ ความพร้อมของร่างกายเรานะครับอันนี้ไม่ได้จำกัดนะครับแต่ว่า ก็อย่าหักโหมมากนะครับเพราะ เล่นในระดับที่พอดีนะครับ โอเค อีกคำถามหนึ่งนะครับถามว่า ในระหว่างพักเซตเนี่ยเราใช้เวลาพักเท่าไหร่นะครับก็ประมาณ30วินาทีนะถึง40วินาทีไม่ควรเกิน1นาทีนะครับ โอเคอ๋อนะฮะ ของผมก็เล่น3เซตนะครับเซตละ12ครั้งนะครับสำหรับตัวผมนะฮะ ลูกกลิ้งที่ผมใช้ก็เป็นแบบล้อแม็กนะครับ ตัวนี้แกนเป็นเหล็ก หล่อนะฮะตัวโครงล้อนะครับเป็นเหล็กหล่อแล้วก็ ข้างในก็จะเป็นลูกปืนนะครับ สามารถเอาไปทำเล่นเองได้นะฮะ ส่วนวิธีการทำท่านก็ ลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆที่ผมได้ลงไว้นะครับก็จะมีวิธีการทำ อยู่ในนั้นนะครับ อันนี้ก็ ตัวนี้ผมใช้มา1ปีแล้วนะครับ สภาพก็ยังดีอยู่นะครับ โอเค ก็ หมดแรงแล้วฮะ พอความรู้สึก อาการตอนที่หมดแรงนะฮะก็คือ น้ำหนักช่วงหลังนะครับ น้ำหนักช่วงลำตัวเนี่ยมันเริ่มทิ้งน้ำหนักนะครับก็ ถ้าลักษณะนี้ควรหยุดนะครับไม่ควรฝืนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเกิดการบาดเจ็บขึ้นมาแล้วก็มัน จะรักษายากนะครับ เอาแค่นี้พอนะฮะ แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยมาฝึกต่อนะครับ โอเคนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเทคนิคการ ฝึกท่ายืนนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะฮะ ถ้าชอบยังไงนะครับได้ ก็รบกวนนะครับ ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็ สวัสดีครับ <laughs> โอเค ลืมบอกนะฮะตัวนี้น้ำหนัก 4.2 กิโลนะฮะ คุณผู้หญิงสามารถ เอาไปใช้แทนดัมเบลได้นะครับ โอ้โห 4.2 กิโล วันนี้ไม่ได้มาขายของนะครับผม ตั้งใจมา สาธิตการ ฝึกท่ายืนนะครับ